สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมมีคีย์บอร์ดจากค่าย Tt eSport นะฮะ ในชื่อรุ่นว่า Tt eSport Knucker Team DK Edition นะครับ เห็นผ่านๆเนี่ยเหมือนแบบอารมณ์แบบพวก แนว art หน่อยนะครับผม ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทางพี่แว่นเนี่ยเคยรีวิวในส่วนของเมาส์ที่เป็น Safira Team DK ไปแล้วนะครับตัวหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีคีย์บอร์ดตามมาอีกตัวหนึ่งนะครับ หน้ากล่องเนี่ยก็จะประมาณนี้นะฮะ สีสันแดงขาวเป็นเหมือนแบบ เลือด splash นะครับสาดกระจายมานะ แล้วก็เขียนว่า Knucker Plunger Gaming Keyboard นะครับ Team DK Plunger Gaming เนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ หมุนมาหมุนมานะฮะ นี่ ทีม DK ก็เป็น หนึ่งในทีม Dota 2 ที่มีชื่อเสียงมากพอสมควรนะครับ นี่คือผลงานของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น TI 2012 นะครับ ได้ที่ 4 นะฮะ ได้ที่ 2 WCG นะครับ ก็ยังไม่มี อันดับ 1 นะครับ แต่ก็ตอนนี้ทีม DK ได้ถูกเชิญเข้าไปที่ TI ครั้งล่าสุดแล้วเรียบร้อยนะฮะ ที่จะแข่งกันในอีกไม่กี่เดือนนี้นะฮะ แล้วก็ฟีเจอร์ที่เขาบอกไว้นะครับ Anti Ghost Key 12 Key นะครับ นี้เป็น on USB นะฮะ แล้วก็ 15 ล้านครั้งนะครับ ในการกดรองรับการกด 15 ล้านครั้ง แล้วก็สามารถเพิ่ม repeat rate ไปที่ 8 เท่านะครับผม แล้วก็ตัวอย่างของ Switch Plunger เดี๋ยวผมแกะให้ดูอีกทีหนึ่งของจริงเลยนะฮะ ทาง product ของทาง TT Sport เนี่ย เวลาเปิดเข้ามาจะเห็นปกรองด้านในอีกทีนึงนะครับ คือเวลาเปิดมาเนี่ย ปกหลักปุ๊บนะเราก็เห็นด้านใน เขาจะอธิบายมากขึ้นมากกว่าที่อยู่ทางด้านหลังกล่องนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวกปุ่มกด ฟีเจอร์ต่างๆนะ การกด repeat rate ก็ต้องกดฟังก์ชันผสมแล้วก็ F1 ถึง F4 นะฮะ นี่แล้วก็ Dragon Light นะ Button ทำงานร่วมกับตัวฟังก์ชัน key นะครับโน่นนี่นั่นนะ โอเค จะมีของ bundle ไม่ว่าจะเป็นพวกสติกเกอร์คู่มือต่างๆนานานะที่เป็น ตัวอธิบายการใช้งานนะครับ นี่ สวยงามทีเดียวนะครับแพ็กเกจเขา แล้วก็มาดูพระเอกของเรานะครับ นี่ ก็จะมีโลโก้ของทางทีม DK เนี่ยอยู่ที่ตัว Space Bar นะครับ แล้วก็ตัว คีย์บอร์ดขวาบนที่เป็นตัวไฟ Indicator หรือว่าคอยบอกสถานะว่าเรากด Cap Lock อยู่ Num Lock อยู่ Scroll Lock อยู่นะครับ ตัวที่ได้มานี่ก็ยังไม่มีสกรีนไทยนะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีสกรีนไทยหรือเปล่านะฮะ ซ้ายบนเนี่ยจะเป็น S1 ถึง S4 นี่คือการปรับ Repeat Rate นะครับ กดร่วมกับปุ่มฟังก์ชันทำงาน คู่กับการใช้งานผ่าน PS2 เท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขาจะเสียบ หัวแปลง PS2 มาไว้อยู่แล้วนะฮะ ปึ๊บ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 ไล่มาไม่มีอะไรครับ ก็จะมาเจอโลโก้ Pattern Dragon ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ปุ่ม ก็เรียกได้ว่าไม่มี ในส่วนของมัลติมีเดียปุ่มต่างๆนะฮะก็ไม่มีนะครับผม ใช้งานได้ทั่วไปแล้วก็ไฟ LED ตรง Battle Dragon ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดู plunger ครับระหว่างที่แกะเนี่ยก็จะอธิบายฟังว่า plunger เนี่ย จะต่างกับตัวลำ membrane หรือว่าปุ่มยางนะครับจะต่างกับตัว Mechanical นะครับ ซึ่งก็จะเป็นสวิตช์พิเศษของเขาเองนะครับนี่หน้าตาประมาณนี้ลองซูมดูนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ชัดไหมเอ่ย ประมาณนี้กดแล้วไม่มีเสียงนะครับ เงียบ นี่ใครเล่นเกมตอนคืนแอบแฟนเล่นอะไรเงี้ย สบายนะฮะ แล้วก็ feeling นะครับก็ จะเป็นเหมือน2จังหวะไกลๆนะครับแต่ว่าเรากดปุ่มเข้าไปเนี่ยจะเป็นจังหวะเดียวแต่ว่าเวลาเราทิ้งน้ำหนักมือเต็มที่เนี่ยมันก็จะมีเหมือนช่องว่างนะฮะที่ไม่ค่อยจะมีผลอะไรนะฮะ ทาง Tt eSPORTS เนี่ยเขาให้เหมือนกับว่าเป็นนิยามว่าแบบ feeling mechanical ก็คือเป็นคีย์บอร์ดรุ่นประหยัดที่คุณสามารถแบบ กดแล้วรู้สึกดีนะครับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยเวลากดเนี่ยก็จะรู้สึกดีกว่า membrane หรือปุ่มยางธรรมดาแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นแบบ mechanical นะครับผม สำหรับปุ่ม plunger switch ตัวนี้นะฮะ ตัวสายสัญญาณก็จะเป็นสายถักนะครับสายถัก โอเคก็อธิบายไปพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปลอง test ในเรื่องของ ghosting แล้วก็ การใช้งานผ่านตัว PS2 แล้วก็ USB กันครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูการ test คีย์บอร์ด ghosting ด้วยการเชื่อมต่อผ่าน PS2 นะครับหัวแปลง PS2 นั่นเองนะฮะ เซอร์นักเกอร์จะกดได้กี่ปุ่มนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 หมดแล้วครับมือผมก็หมดครับ ประมาณ 10เดี๋ยวทีนี้ลองกด เดี๋ยวไปกด ปึ๊บปึ๊บมันติดแล้วประมาณนี้14นะประมาณ 13-14 ปุ่มนะฮะ ปึ๊บเดี๋ยวผมลองถอด เป็น USB นะฮะปึ๊บ นี่ตอนนี้ก็ เชื่อมต่อผ่าน USB แล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะฮะ 9 9ไหม 9 ได้บางปุ่มนะครับทีนี้ก็คือตอนนี้ผมกด N ละ มันเพิ่ง detect เสร็จเอาใหม่ 2 3 4 N นี่จะไม่ติดแต่มาติด M นะครับติด V นะฮะติด B Space Bar Shift ก็ถือว่ากดได้เทียบเท่าๆกันเลยนะฮะกับตัว PS2 สามารถใช้งานได้ทั้ง USB และ PS2 นะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการ test coating ของทาง Tt eSPORTS Knucker Team DK ตัวนี้นะครับ ก็ก่อนที่ผมจะสรุปให้ฟังเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยผมลืมไปนะฮะว่าไอตัว S12 เนี่ยที่เป็น Dragon Light เนี่ยสามารถที่จะเปิดปิดเจ้าไฟตัวนี้ได้นะครับด้วยการกดฟังก์ชันแล้วก็ S12 นะครับเดี๋ยวกดให้ดูนี่ฮะ ดูที่โลโก้ด้านล่างนะครับจะดับ นี่ครับผมก็ลืมอธิบายไปนิดนึงเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับสำคัญไม่แพ้กันก็คือเจ้า Knucker เนี่ยดีไซน์มาให้เป็นคีย์บอร์ดกันน้ำ นะฮะด้วยการที่เขาออกแบบรูระบายน้ำทางด้านหลังนะฮะนี่ จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 6 จุดนะครับ 1 2 3 4 5 6 นี่ฮะ นี่ประมาณนั้นนะครับที่แบบ เวลาเราทำน้ำหกลงไปเนี่ยก็จะไหลออกมาตามรูนี้ คือมันจะไม่ขังอยู่ด้านในนะครับแต่ถ้าทางที่ดีเนี่ยผมว่าไม่ควรที่จะปล่อยให้น้ำหกใส่คีย์บอร์ดนะครับนะยังไงมันก็ไม่ work เนาะแล้วก็สามารถปรับได้นี่ฮะ ปรับระดับความสูงได้เช่นกันนะครับแล้วก็มีปุ่มยางที่กันลื่นนะ นี่ครับประมาณนี้สำหรับเจ้า Tt eSPORTS Knucker Team DK Edition นะครับก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ราคาค่อนข้างโอเคแล้วก็ให้ feeling ที่ดีกว่า membrane บางคนเนี่ยก็ยังมีคนที่ไม่ชอบ Mechanical นะครับแล้วก็หาคีย์บอร์ดที่ถูกใจอยู่ผมคิดว่าทาง Tt eSPORTS Knucker Team DK Edition ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณนะครับก็ในวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จะเบื่อไหม บอกหน่อยได้ไหมถ้าเธอต้องการฟังแค่อยากจะย้ำว่าฉันรักเธอเท่านั้น